สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถียังวิหารติ เชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภวโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะเมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายะญาณีกตายาวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมารัทายะเอกาทัสสานิสังสาปาติกังขา กตะเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารขันตินาสะอคิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนวิปัสสีทติอสมุลละโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพรัมมโลกูปโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมารัทายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปาติกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตตติ ปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ หนึ่งสัพเพสัตตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปานาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพภูตาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพปุคลาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติหนึ่งสัพพาอิทิโยอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปุริสาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอริยาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพอนาริยาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพเทวาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพมนุสสาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพวินิปาติกาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุติอิเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาสตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายาทิสายาสตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายาทิสายาสตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ ห้าสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาสตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรายาอนุทิสายาสตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายาอนุทิสายาสตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหถิมายาทิสายะสตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพอุปริมายะทิสายาสตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพปุรัตถิยายาทิสายาปานาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสอง สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายาทิสายาปานาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายาทิสายาปานาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาปานาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปานาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหถิมายาทิสายาปานาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายาทิสายาปานาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาภูตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายาทิสายาภูตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายาทิสายาภูตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาภูตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ หกสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาภูตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรายาอนุทิสายาภูตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายาอนุทิสายาภูตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหถิมายาทิสายาภูตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายาทิสายาภูตาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาปุคลาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุคลาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายาทิสายาปุคลาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สี่สัพเพทักขินายาทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรติมายะ อนุทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ เจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ เก้าสัพเพเหติมายาทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายาทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ อัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ หนึ่งสัพพาปุรัตถิมายาทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพพาปัจฉิมายาทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพพาอุตตรายาทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพพาทักขินายาทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพพาปุรัตถิมายาอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพพาอุตตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ เก้าสัพพาเหติมายาทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพพาอุปริมายาทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายาทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายาทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตตรายาทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สี่สัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอเวราอัพยาปัชชา แปดสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายาทิสายาปุริสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาอริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตตรายาทิสายาอริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายาทิสายาอริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายาอริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตตรายาอนุทิสายาอริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายาทิสายาอริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายาทิสายาอริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาอนาริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอนาริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สามสัพเพอุตตรายาทิสายาอนาริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายาทิสายาอนาริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาอนาริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอนาริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตตรายาอนุทิสายาอนาริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอนาริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิสายาอนาริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายาทิสายาอนาริยาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาเทวาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายาทิสายาเทวาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตตรายาทิสายาเทวาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชานิคา สุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาเทวาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุปอุตตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะ ทิสอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายาทิสายะมนุสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายาทิสายะมนุสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตตรายาทิสายะมนุสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายาทิสายะมนุสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะมนุสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ แปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายาทิสายะมนุสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายาทิสายะมนุสาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายาทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายาทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตตรายาทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายาทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ เจ็ดสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายาทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สิบสัพเพอุปริมายาทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุติอิเมหิทัสหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัชเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติอิเมหิอัฏฐหาการเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยาติติเจโต สัพพะพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา สิบเก้า เทวตาอุโยชนะคาถา บทส่งเทวดาทุกขปัตตาจนิสทุกขา ภยปัตตาจนิพพยาโสกปัตตาจนิสโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา หนึ่ง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโส สอง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโส สาม สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโส สี่ สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโส ห้า สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโส หก สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโส เจ็ด สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโส แปด สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโส เก้า สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนมงคล ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ